นายเจริญศรีสุวงศ์และนายประมวลตารุวรรณรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารนำคณะผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ที่วัดถ้ำตาดาอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารตามโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งโครงการบรรพชาอุปสมบทเนื่องในโอกาสมหามงคลดังกล่าวมีความประสงค์ให้ข้าราชการพนักงานราชการรวมทั้งลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวและประชาชนทั่วไปได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาติสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองถาวรพร้อมทั้งเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนในการทำความดีและยังใช้โอกาสนี้ให้ประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมในโครงการด้วย